เวลานั่งทำสมาธิมีสติแต่ไม่มีสมาธิไม่ง่วงไม่ได้ง่วงแต่นั่งโยกหน้าโยกหลังมีมโนภาพต่างๆนานา พยายามตั้งสติกำหนดยุบหนอพองหนอใหม่แต่ก็ไม่สำเร็จเป็นเฉพาะตอนนั่งครับ ก็ลดเวลานั่งเพิ่มเดิน ใช่ไหมถ้าเป็นเฉพาะเวลานั่งแต่ว่านั่งเป็นจุดอ่อนของเราที่ว่าสติมัน ทรงยาก นะ มันทรงยากเราก็แก้จุดอ่อนตรงไหนเราก็แก้ ใช้หลักง่ายๆเนี่ยอันนี้มันอ่อนปุ๊บเราก็ คืออะไรที่มันเด่นมันดีอยู่แล้วรักษาไว้ ทำให้มันเจริญขึ้นอะไรที่มันด้อยก็พยายามแก้ แก้ที่ตัวด้อยอย่าไปแก้ทั้งระบบมันเสีย มันดีอยู่แล้วไม่ต้องไปแก้ แก้เฉพาะตัวที่เสียดังนั้นโยมกำหนดกำกำหนดแยก คิดหนอเสียงหนอโกรธหนอเนี่ยอ๋อมันไอตัวอื่นมันเบาๆมันไม่ต้องไปแก้มันมากแค่รู้พอแต่ไอตัวที่มัน ขี้โมโหเงี้ยอย่างที่โยมถามเมื่อกี้ตัวนี้คือตัวด้อยด้อยของเราเราต้องแก้ตัวนี้ อย่าไปแก้ครอบจักรวาลสเปะสปะไปหมด ตั้งสติดีๆแล้วโยมไม่มีเรื่องให้ต้อง อ่ากินแรงมาก แก้เฉพาะตัวจุดด้อยอะด้อยแค่นี้ แล้วก็แก้ อย่างบางคนขี้โมโหขี้หงุดหงิดปุ๊บพอรับปุ๊บ ขี้เหวี่ยงขี้วีนแล้วอย่างอย่างอาตมาบอกอะ ความคิดแรกอย่าพูดออกไป นั่นสำหรับคนขี้เหวี่ยงขี้วีนพอรับปุ๊บตูมไปเลยเนี่ย หายใจซะก่อนนี่เออเราชอบอย่างเงี้ย ใครมามาแหย่ไม่ได้เงี้ยเราคำพูดปุ๊บหลุดเลย ไม่รู้ว่าแตกหักไม่รู้ว่า ไม่รู้หน้าอินหน้าผมไม่สน นะเหมือนแบบวีนไม่แคร์สื่อ อ่ะไม่สนนะ กำหนดซะก่อน นะกำหนดซะก่อนเอออยากพูดตรงนี้แหละพูดได้แต่มันเป็นความคิดที่สองเกลาซะหน่อยอารมณ์เย็นแล้วเกลาซะหน่อยให้พูดออกมา สื่อห้าสิบตัวเราห้าสิบ มันก็ไม่สร้างศัตรู นะกรรมฐานช่วยในชีวิตประจำวันได้เยอะเพราะโยมต้องอยู่กับคน แล้วคนที่เราไม่รู้ว่า เป็นศัตรูโดยมองไม่เห็นเนี่ยเหนื่อย เหนื่อยอย่าสร้างศัตรูโดยไม่จำเป็น กรรมฐานช่วยได้อีกแล้วนะ ดังนั้นคำพูดแรกอย่าเพิ่งพรวดออกไป สะกดกันซะก่อนเออ ใจเย็นๆแล้วค่อยกรองดิมีคำที่ดีกว่านี้ไหม คำที่บัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นเราไม่สร้างศัตรู เราได้แนวร่วมด้วย นะ นี่แหละนะ โยมได้อะไรเยอะ จากวิธีคิด วิธีคิดที่จะได้คือโยมต้องสะสมข้อมูล เก็บไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยๆนะ ในการปฏิบัติไม่มีเรื่องเครียดสักเท่าไหร่วงเล็บน้อยมาก เวลานั่งสมาธินั่งกำหนดอย่างดี สิบห้านาทีปกติจากนั้นเข้าสู่สภาวะไร้ความรู้สึก นึกคิดแต่ตัวรู้ว่าแต่รู้ตัวว่าเกิดขึ้นเหมือนสภาวะหลับ แต่ได้ยินรู้ทุกอย่างในสภาวะนี้ควรกำหนดอย่างไรครับ แบบพอรู้อะตัวรู้มีแต่ไปไม่ถูก นี่คือสภาวะที่เข้าภวังค์คือตัวตัวที่หนึ่ง ตัวรู้ไหมมันรู้มีไร้ความรู้สึกนึกคิดก็คือตัวหายความรู้สึกเลื่อนลอย กายไม่มีบ้านไม่มีให้กลับ ถึงบอกกำหนดที่ เนี่ยลิ้นปี่เป็นระยะมันจะได้มีบ้านให้กลับมีกายให้ ให้เราตื่นตัว โยมนั่งไม่มีกายเลยแล้วโยมการตื่นตัวมันไม่มีอ่ะ รูปธรรมมันหายอ่ะ มันเหลือแต่นามธรรม แล้วโยมจะฟื้นตัวยาก เนี่ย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 ถามแต่ถือว่ามีตัวรู้ไหมนะ รู้ตัวอธิบายได้นี่คือแนววิปัสสนายังไงก็รู้ตัว รู้ลิบหลีลิบหลีก็รู้ นะ เนี่ยตอบได้เขียนได้ด้วยนะ กำหนดกลับมาถ้ารู้ตัวเมื่อไหร่รู้ตัวปั๊บ ทรวงอกแต่นานถ้าเผื่อเราปล่อยติดจนติดนิสัยนานกว่าจะรู้ตัว จนต้องคลายออกมาเองนะหมดเวลาแล้วออกมา ดังนั้นวิธีแก้อันนี้เพิ่มเดินจงกรมลดการนั่งเพราะมันจะติดภวังค์แล้ว เอาตัวสติเพิ่มตัวสติให้มากสมาธิเราดีแล้ว เรารวมและทรงได้ดี แต่เราคลายไม่เป็นไง รวมสมาธิกับทรงสมาธิได้ดีมันถึงมีอาการแบบนี้ นะไร้รู้สึกไร้สติแต่ตัวรู้มี ไร้ความคิด ไร้ความรู้สึกนึกคิด แต่ตัวรู้มีน่าแปลกไหมปกติเราคิดตลอดเวลาจะหยุดคิดก็ไม่ได้ ถ้าใครไม่เคยปฏิบัติตรงนี้จะไม่เข้าใจเฮ้ยมันก็คิดตลอดเวลามันมันไม่คิดอะไรเลยไม่ได้ เป็นไปได้เหรอ เป็นไปได้ถ้าโยมทำสมาธิ เนี่ยนี่เลย รู้ตัวว่าเกิดขึ้นเหมือนสภาวะหลับได้ยินหมดได้ยินหมด แต่ปัญหาก็คือว่า ค้างอยู่แค่นี้ มันแบบเลื่อนลอยมันก็เมฆหมอกทึบไปหมดไม่รู้จะเดินไปทางไหนจับประเด็นไม่ถูก ตัวกำหนดมันหาย ตัวกำหนดมันหายมันก็เลยเลื่อนลอย แต่ตัวรู้ก็ทำงาน แต่มันเลื่อนลอยกลับมาไม่ได้ วิธีที่ว่าโยมจะต้องเพิ่มเดินจงกรม เพิ่มระยะเดินจงกรมเลย เพราะตอนเนี้ยไอ้ขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอมันหยาบไปแล้ว ต้องเพิ่มเดินระยะสองระยะสาม เพิ่มไปเรื่อยจนถึงหกระยะจะแก้ตัวนี้ได้ นะจะแก้ได้เลย ในสภาวะนี้ควรกำหนดอย่างไรครับและใกล้หมดเวลาจะปวดมากชอบคลายสมาธิก่อนประมาณหนึ่งนาทีเจ็บใจมากครับเออใช่ ใช่มันจิตมันจะหลอกตอนนี้ตอนใกล้จะหมด ทำมาแทบตายอ่ะ แล้วเราจะแค้นมากนะ อีกนิดเดียวพอลืมตาโอ้โหนิดเดียว ดังนั้น วิธีตรงเนี้ย เราต้องไม่เชื่อ มันจะบอกเลิกเถอะพอเหอะปวดแล้วพอเหอะพอมันจะแย่เราเราก็เอาวะหมดหมดแรงแล้วจะโยนผ้าแล้ว ปั๊บพอลืมตามโอ้โหเสียดายเลยอีกนิดเดียวแต่ว่ามัน มันมาได้ขนาดนี้เหลืออีกหนึ่งนาทีนี่ก็ถือว่าเก่ง แต่จำไว้ว่าจิตเนี่ยมันกวน ภายในของเรามันกวน ถึงบอกอย่าไปดูมัน อย่าไปดูความคิด เพราะถ้าดูปั๊บมันจะแย่เราแบบแย่เรากระเจิงอย่างนี้เลยนะ